ต่างชาติเข้าไทยด้วยฟรีวีซ่า แล้วแต่งงานอยู่ยาว ความจริงโหดกว่าที่คิด สวัสดีครับออฟ GoNoGuide วันนี้ก็จะมา เล่าให้ฟัง คือว่า ออฟก็พูดมาเยอะช่วงนี้เกี่ยวกับวีซ่าเข้าไทย ซึ่งก็แน่นอนเวลาจำกัดก็จะเป็นแบบภาพรวมคร่าวๆ แล้วทีนี้คือ ไม่ว่าใครต่อใครก็ คิดง่ายๆว่าเข้ามาฟรีวีซ่าเสร็จแล้วก็รีบมาจดทะเบียนสมรส เสร็จแล้วก็เปลี่ยนเป็นวีซ่า Non-O เพื่ออยู่ไทยถาวร มันก็ยังคงทำได้อยู่นั่นแหละ แต่ว่ามันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด ก็คือมันนับวันก็คือจะมีปัญหามากขึ้นนะครับ ก็คือ ปัญหาหลัก ขั้นตอนจดทะเบียนสมรสไม่ฟรีและไม่ง่าย ก็คือการเตรียมเอกสารก็ต้องใช้เอกสารรับรองโสด จากทางการหรือสถานทูตต้องมีการรับรองตัวจริง ไม่ปลอมแปลง มีการแปล และรับรองการแปลจากกรมการกงสุล ซึ่งทุกอย่างต้องมีการ จองคิว ทุกขั้นตอนจะของประเทศตัวเอง หรือจะของการ รับรองเอกคำแปลก็ตาม คือหน่วยงานราชการของไทยนั่นแหละ ทั้งจดทะเบียนด้วยก็ต้องจองคิวล่วงหน้า บางคนก็บอกว่ารอ2เดือนแล้วถึงจะได้จด ดังนั้นคิดว่า 90 วันจะพอก็อาจจะไม่พอก็ได้ เผลอๆของประเทศตัวเองขาดอะไร และให้สถานทูตประเทศตัวเองก็ต้องจองคิวอีกครับ โดยเฉพาะประเทศฝรั่งทั้งหลาย ครับ แล้วก็เงื่อนไขของวีซ่า Non-O ก็ไม่ได้ง่าย ก็คือ ต้องถ้าจะมาทำในไทยนะเราก็พูดหลายรอบว่าควรจะทำจากต่างประเทศดีกว่า แต่วงเล็บก็ต้องมีทะเบียนสมรสก่อนนั่นแหละ ก็คือพอมาเปิดบัญชีธนาคารไทยด้วยฟรีวีซ่าไม่ง่าย และยิ่งช่วงนี้แก๊ง call center ก็ทำให้รัฐบาลเข้มงวดมากขึ้นด้วย ครับ แล้วก็ พอเปลี่ยนวีซ่าได้แล้ว เราอยากจะอยู่จะได้ 90 วัน แล้วเราอยากจะอยู่ต่อทุกปีต่ออายุปีละครั้งไปเรื่อยๆ ก็ต้องมีการ โชว์เงินฝาก 400,000 บาทต่อเนื่อง 2 เดือน ซึ่งบางช่วงอย่างเช่นช่วงนี้ก็มีการให้ว่าพอได้รับอนุมัติแล้วก็ต้องแช่เงินต่อไปอีก 400,000 บาท หลังจากได้รับอนุมัติแช่ต่อไปอีก 4 เดือนหรือ 2 เดือนนี่แหละจำไม่ค่อยได้แล้ว <laughs> ครับ ก็คือ โดยรวมแล้วเนี่ยถ้าเราเตรียมตัวไม่ดี ก็อาจจะทำให้ มันเป็นอะไรวุ่นวายและอาจจะไม่ทัน ฉะนั้นก็ต้องเหมือนว่าต้องศึกษาดูให้ดีเสร็จแล้วก็ต้องเตรียมตัวมาก่อน นัดหมายอำเภอเตรียมใบโสดเตรียม เรื่องของถามธนาคารถามตม.ที่จะไปทำเอาไว้ก่อนให้รอบคอบทั้งหมดเลย ครับ ก็จะมีคำถามอีกว่าตม.แนะนำทำวีซ่าเกษียณดีกว่าเอาสงสัยจริงๆ ถ้าเขาทำวีซ่าเกษียณเนี่ย นอกจากความรักแล้วเนี่ย ที่ยังมีให้กันเนี่ยคนไทยได้อะไรถามจริง ครับเขาก็สะดวกขึ้นนั่นแหละ แต่เขาก็ต้องมีเงินนะ โอเค งั้นเดี๋ยวไปต่ออันยาวนะครับ ก็คือ เมื่อก่อนวีซ่าเกษียณเนี่ยเป็น อะไรที่ยาก เพราะว่ามันจะมีแต่ non OA non OX อะไรพวกนี้แหละซึ่งต้องใช้ประกันแพงๆออฟก็เลยไม่ค่อยได้พูดถึงเท่าไหร่ แต่หลังๆมันก็เหมือนกับว่าจะมี nono retirement เฉยๆเพิ่มเข้ามาเหมือนเขาจะพยายามเอื้อ หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะแต่แน่นอนว่าคนที่ จะขอวีซ่าเกษียณเนี่ยก็คือจะต้องมีอายุขั้นต่ำ50แล้วก็ต้องมีเงินมากระดับหนึ่งก็คือ 800,000 หรือรายได้เฉลี่ยเดือนละ 65,000 ครับก็คือจากที่ออฟพูดเรื่องวีซ่าเข้าไทยมาสักพักหนึ่งเนี่ยเหมือนกับว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่จะมีขนาดนั้น ครับเอาเป็นว่านี่คือพูดเองก่อนแต่ว่า มีหัวข้อที่เราได้ตั้งเอาไว้ใน Facebook ของ GoNoGuide ว่าทำไมต่างชาติหลายคนคิดว่าเข้าไทยมาแบบฟรีวีซ่าแล้วแต่งงานแล้วจะขออยู่ต่อได้เลยแบบง่ายๆไม่ต้องออกจากไทยอะไรอย่างเงี้ย ครับก็ ทีนี้ ก็สงสัยไงเหมือนเป็นความเชื่ออะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนอาจจะง่ายก็ได้แต่ตอนนี้ก็คือ มันมีบางอย่างที่เขาไม่ได้เขียน ก็คือที่นำเสนอเนี่ยก็ต้องเอาข้อมูลจากทางการแล้วมีบางอย่างที่ทางการไม่ได้เขียน นะครับก็นี้เราก็เลยมาขออธิบาย ขออ่านคอมเมนต์ก่อนนิดนึง <laughs> ครับที่มีคนมาตอบในโพสต์ที่บอกเมื่อกี้เนี่ย ครับก็คือเมื่อก่อนอาจจะทำได้แต่ก็มีเพื่อนๆบอกต่อๆกันเนี่ยข้อมูลพวกเนี้ยคือถามว่าออฟเนี่ยไม่ได้ มีประสบการณ์ตรง <laughs> ใช่ไหม จี้ภรรยาออฟเนี่ยก็เป็นคนไทยเราจะไปรู้เรื่องพวกนี้ได้ไงก็จากคอมเมนต์นั่นแหละคือเราศึกษาเรามาบอกแล้วก็มีคอมเมนต์แล้วเราก็เอามา อธิบายเอาไป หาต่อหรือยังไงแล้วก็ได้ประสบการณ์ของเพื่อนๆนะครับก็คือ เมื่อก่อนมีเพื่อนๆบอกต่อกันเมื่อก่อนอาจจะทำได้แต่สมัยนี้เคร่งครัดเรื่องเปิดบัญชีมาก ไม่ว่าจะวีซ่าเกษียณหรือแต่งงานถ้ามาโดนเรื่องเปิดบัญชีก็ลำบากแล้วนะครับก็คือ เพราะว่าถ้าไม่มีวีซ่า Non-O ก็เปิดยาก เผลอๆต่อให้มีเขาก็จะเรียกเอกสารเพิ่มอีกฉะนั้นไอ้บัญชีธนาคารอะไรคือเอกสารอะไรในชีวิตเขาอะของต่างชาติน่ะก็เอามาเผื่อๆด้วย บัญชีธนาคารประเทศตัวเองก็เผื่อๆด้วย คือสำรองไว้ก่อนไม่ได้บอกว่าต้องใช้หรือเปล่าเผื่อเขาถามหาอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้มีจะใช้ไง ก็คือจริงๆมันยังทำได้อยู่มาฟรีวีซ่าแล้วก็ มาจดทะเบียนเสร็จแล้วก็มาเปลี่ยนวีซ่ามันยังทำได้อยู่เพียงแต่ว่าจะหวังว่ามารวดเดียวเสร็จแล้วก็จะได้เลยหรืออะไรเงี้ยมันต้องเตรียมตัวพร้อมมากๆอ่ะ ครับเพราะว่าสิ่งที่เขาไม่ได้บอกในตัวอักษรไง <laughs> เขาอาจจะเรียกอะไรเพิ่มอีกก็ได้แล้วก็ต้องแล้วแต่พื้นที่ด้วย อันนี้คอมเมนต์เลยนะเอาเข้าจริงเวลาไม่พอถ้ามาทำเองเพราะเขาลืมเรื่อง step ทุกอย่างโดนสกัดด้วยการจองคิว บางคิวของสถานทูตจองไม่ทันหรอกรอไปเดือนหน้าจะว่างงี้ สถานทูตของตัวเองนะ ไม่ใช่จะโทษแต่ทางการไทยก็ไม่ได้นะสถานทูตของประเทศตัวเองนะเวลาขาดเอกสารอะไรแล้วต้องไปขอเขาไงต้องจองคิวนะอังกฤษหรืออื่นๆเราเคยกดดูนะ ที่มีคนมาถามเราเนี่ย หรือไม่ให้เราจองให้เนี่ยจองคิวสถานทูตนี่แหละบางทีอิตาลีอย่างเงี้ยเคยนะว่างไปนู่นน่ะ 2-3 เดือนนู่นน่ะจะขอใบโสดอ่ะ เขาก็ไม่รู้นะทำประเทศตัวเองแล้ว มันไม่ง่ายกว่าเหรอทำไมเขาจะต้องมารอทำกับสถานทูตที่นี่หรือเขาไม่ได้เตรียมอันนี้เราไม่รู้ ครับเราก็ไม่รู้ว่าทำประเทศตัวเองแล้วมันจะได้ทุกคนหรือเปล่าหรือต้องมาหาที่เอาดาบหน้าที่นี่ไอ้ใบโสดอ่ะที่จะใช้จดทะเบียนแหละ ก็คือถ้าจะให้ทัน เดี๋ยวก่อน มีอันถัดมาไม่จริงไม่ง่าย เพราะต้องมีบำนาญอย่างต่ำหลายหมื่นบาทและรับรองโดยสถานทูตของเขา หมายถึงว่าอันนี้ออฟดาวเอาหมายถึงว่าถ้าจะใช้ใบแสดงรายได้ ถ้าอายุเยอะแล้วเกษียณแล้วก็คงเป็นใบรับ pension ซึ่งก็ไม่ง่ายตรงที่ว่าไม่ใช่ว่าขอมาแล้วก็โชว์เลยอะไรเงี้ย ก็ต้องรับรองตัวจริงหมายความว่ามีตาปั๊มจากหน่วยงาน เสร็จแล้วก็ เอามาแปลด้วยเป็นภาษาไทยแล้วก็ไปรับรองคำแปลว่าแปลถูกต้องที่กรมการกงสุลด้วย ครับก็คือเอกสารที่ไม่ใช่ภาษาไทยทุกอย่างก็ต้องมาทำแบบนี้ อันนี้แฟนมีวีซ่า Non-O คู่สมรส เคยเป็นวีซ่าคู่สมรสมาก่อน แล้วต่อมาก็ ทำงานก็เปลี่ยนเป็น non B เป็นวีซ่าทำงาน พอเกษียณตัวเองเดี๋ยวต้องบอกก่อนการเปลี่ยนวีซ่าในไทยเนี่ย จะทำได้เฉพาะจากฟรีวีซ่าหรือวีซ่าท่องเที่ยวเป็นวีซ่า Non-O เท่านั้นนะ สวิชระหว่าง non กับ non เนี่ยไม่ได้นะยกเว้นแต่ว่าเขาออกไปแล้วกลับมาด้วยฟรีวีซ่าแล้วมาดำเนินการอันเนี้ยได้ แล้วพอแฟนเกษียณตัวเอง60ก็กลับมาเป็น Non-O อีกรอบ เอกสารต้องเตรียมเยอะมากเราอยู่ต่างจังหวัดโชคดีเจ้าหน้าที่ตม.แนะนำดีมาก เราเตรียมตัวกับแฟนก่อนหลายคู่มีปัญหาที่กองทะเบียน สงสารมากไม่ใช่เรื่องง่ายจริงๆมันมี ครับก็เลยไม่ใช่แบบว่า มาทำแป๊บๆเสร็จอยู่อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ขนาดนั้น คือมันมีอย่างที่บอกมันมีสิ่งที่เขาไม่ได้เขียน ก็คือ เดี๋ยวกัน ต่อ ถึงแม้จะคิดแบบนั้นว่าเข้ามา ฟรีวีซ่าแล้วมาแต่งงาน ครับก็คืออีกคอมเมนต์หนึ่งพอจะทำเรื่องแต่งงานขั้นตอนมันเยอะ ถ้าไม่ได้เตรียมมาพร้อมก่อนทั้งเวลาและเอกสาร ก็คือมันยังทำได้ไงแต่ว่าต้องเตรียมตัวมาอย่างดีก่อนแล้วก็เผื่อใจไว้เกิดขาดอะไรแล้วมันไม่มีขึ้นมาก็ต้องรอกลับมาทำใหม่ ยิ่งขั้นตอนแต่ละที่ที่จะไปจองคิวไม่ว่าจะไปเขตจดทะเบียนบางเขตเขาก็ไม่รู้เรื่องนะ ไปกรมการกงสุลประทับการรับรองเอกสารจองคิวสถานทูตอีกไหนจะแปลเอกสารต่างๆตอนเราจดทะเบียนตอนปี 2015 ทำเองทุกขั้นตอนตอนนั้นจองคิวแค่สถานทูตที่เดียว ส่วนเขตบางรักกรมการกงสุลคือไปแบบไม่ได้จองฮะได้ด้วยเหรอ แต่ถ้าแต่นั้นมัน 2015 นะแต่ทุกวันนี้ทุกอย่างก็จองก่อน สมัยนี้ไม่ได้แล้วทุกอย่างต้องจองคิวหมดเขามาบอกซ้ำอีกทีทีหลัง ฉะนั้นสาวไทยที่จะแต่งงานกับต่างชาติต้องหาข้อมูลหลายทางว่าควรเข้ามาแบบไหน จะได้อยู่ยาว ก็คือใบรับรองโสดน่ะถ้าจะแต่งเนี่ยให้ทำมาตั้งแต่ต้นทางเลยแต่อย่าลืมว่ามีอายุอยู่เหมือนกันนะไม่ใช่ว่าขอมาแล้วก็อยู่คาไว้เป็นปียังไม่ได้จด ก็มีหมดอายุเหมือนกัน น่าจะประมาณ3 หรือ 6 เดือนนี้แหละ ก็คือขอมาแล้วก็ต้องรีบมาทำ ขั้นตอนแต่งอันนี้อันใหม่ขั้นตอนแต่งงานยากมากเวลา4 เดือนแทบจะไม่พอแฟนต้องกลับประเทศไปอีกรอบแล้วเข้ามาใหม่กว่าจะเปิดบัญชีได้กว่าจะแปลเอกสารยุ่งยากวุ่นวายมากค่ะ แน่นอนก็มีบางคนสงสัยว่าใช้บัญชีของ ใครดี มันมี2เฟสไงถ้ายังไม่ได้จดก็ต้องเป็นบัญชีของแฟนใช่ไหมเรียกว่าแฟนแต่จดไปแล้วแล้วก็ได้ วีซ่าได้เปลี่ยนวีซ่าได้เบื้องต้น90วันไปแล้วก็กลายเป็นของภรรยา สามีภรรยา ตอนจะต่อวีซ่าเนี่ยที่ต้องแช่เงินไว้เนี่ย 400,000 เนี่ย ใช้บัญชีภรรยาด้วยได้ไหมเพราะว่า เปิดบัญชีอาจจะยากหรือยังไง หรืออาจจะเงินไม่พอเพราะว่าต้องแช่เงินไว้ไงก็คือประเด็นคือใช้ไม่ได้ ใช้เป็นชื่อเจ้าตัวอย่างเดียว ครับแต่ว่าเอาเงินเข้าได้นะเหมือนที่ว่าเอาเงินของภรรยาเนี่ยถอนออกมาแล้วก็ฝากเข้าไปบัญชีสามีได้ ก็คือหมายถึงว่าเขาอยากให้มันเป็นของต่างชาติอย่างเดียวไง ไม่ได้อยากว่าให้เอาของใครมาร่วมด้วยก็ได้อย่างนี้ใครมาแบบไม่มีตังเลย สมมุติว่าประเทศอะไรก็ไม่รู้มาแบบไม่มีตังเลยเสร็จแล้วก็อยากจะมาอยู่ไทยนานๆบังเอิญอีกฝ่ายหนึ่งฝ่ายไทยรวยหรืออะไรเงี้ยมันก็จะไม่ได้ไง อันนี้สามีต่างชาติมาอยู่ไทยเงินพร้อมเอกสารพร้อมเวลาพร้อมทุกอย่างเรียบร้อย ครับเงินพร้อมนี่หมายถึงเกษียณด้วยหรือเปล่า เราอยู่สมุยต้องมีวีซ่า Non-O เท่านั้นถึงจะเปิดบัญชีธนาคารและขอวีซ่าแต่งงานได้ ปีต่อปีต่อปี และมีเจ้าหน้าที่มาเยี่ยมบ้านทุกปี เรื่องที่ไม่ได้บอกในวีซ่าแต่งงานก็คือเจ้าหน้าที่มาเยี่ยมบ้าน ก็แล้วแต่พื้นที่ด้วยหรือเปล่า ขั้นตอนเยอะแยะ และยากมากค่ะอันใหม่ค่าใช้จ่ายสูงมากยิ่งชาวเยอรมันยิ่งยากมีแต่ฝรั่งที่ต้นทุนน้อยเท่านั้นที่คิดว่าจะใช้ฟรีวีซ่าแล้วอยากอยู่แบบ long time โดยการจดทะเบียนกับหญิงไทย เดี๋ยวขอข้าม เราแต่งกับชาวออสเตรียเมื่อ18ปีที่แล้วตอนนี้ย้ายกลับไทยเพราะแฟนเกษียณงานเชื่อไหมว่าเราไม่สามารถขอวีซ่าแต่งงานให้สามีได้ ต้องให้นางใช้วีซ่าเกษียณตม.บอกว่าวีซ่าแต่งงานขั้นตอนจุกจิกเนี่ยคนเนี้ยที่บอกว่าตม.แนะนำให้ขอวีซ่าเกษียณ ขอวีซ่าเกษียณง่ายกว่า เรานี้แทบจะวีนกับเจ้าหน้าที่เลยบอกเลยว่าเมืองไทยชอบทำอะไรให้ยุ่งยาก ขนาดเราเดินเรื่องขอวีซ่าแต่งงานไปเมืองนอกยังไม่ยากขนาดนี้เลย ถามจริงๆวีซ่าเกษียณเนี่ยมันมีอะไรให้กับประเทศไทยได้มากกว่าวีซ่าแต่งงานงั้นหรือ ก็คือในความเป็นจริงแล้วอ่ะที่มันควรจะเป็นนะ วีซ่าแต่งงานควรจะง่ายกว่า อันนี้คือ มันจะยากกว่าในแง่ที่ว่าถ้าคนเตรียมตัวมาไม่พร้อม ครับ
แล้วทำไมทางการจะต้องอยากได้วีซ่าคู่สมรสด้วยล่ะ ในเมื่อวีซ่าเกษียณต้องฝากเงินตั้ง800,000ประเทศไทยก็ได้มีเงินเข้าตั้ง800,000
อ๋อ ถ้าเขาคิดถึงแต่เงินของ ที่ธนาคารจะได้ไปหมุนเนี่ยเขาก็จะอยากได้เกษียณมากกว่า เพราะต้องแช่เงิน เดิมนะไม่เกี่ยวกับช่วงนี้นะคู่สมรสก็แค่แช่ไว้ก่อนจะต่ออยู่2 เดือนแล้วหลังจากนั้นถอนได้เลยตอนนี้ธนาคาร อ้างว่า call center ก็เลยให้แช่ต่อ แต่ว่าเกษียณเนี่ยก่อนต่ออายุก็ 800,000 แล้วก็หลังต่ออายุก็แช่ไปอีก3 เดือน 400,000 400,000 แช่ไปอีก3 เดือนก็คือเกษียณต้องแช่คู่สมรสไม่ต้องแช่ตอนนี้จะหาเรื่องให้คู่สมรสต้องแช่ คือใช่ถ้าคิดว่าเอื้อธนาคารเงินหมุนมากขึ้นก็คงอยากได้เกษียณมากกว่า แต่ก็เลยสงสัยว่า ถ้าเขาเน้นแต่เกษียณเนี่ย สมมุตินะคนรักกัน แล้วเขา เห็นว่าทำแต่งงานลำบากก็เลยไปหาเกษียณให้ทำเกษียณแทน แล้วถามว่าคนไทยที่เป็นคู่สมรสได้อะไร ครับก็เอาเป็นว่ามันเป็นเรื่องของคนสองคนแต่ว่าสิ่งที่ต้องเสียสิทธิ์แน่ๆหมายถึงว่าใครที่อยากจะตัดความยุ่งยาก ข้ามไปเกษียณเลยแล้ววงเล็บว่าคนอีกฝ่ายต่างชาติต้องมีเงินอยู่แล้วด้วยนะถ้ามีเงินไม่ถึงนี่ก็คือจบไปแล้วยังไงก็ต้อง คู่สมรสอย่างเดียวแน่ๆครับก็คือเงิน ในบัญชี 800,000 ซึ่งเราก็ไม่รู้นะว่าโอนตั้ง 800,000 เข้ามาเลยเนี่ยมันจะ เสียค่าธรรมเนียมอะไรเยอะแค่ไหนหรือเปล่า แล้วก็หรือว่าบัญชีไอ้แสดงรายได้ 65,000 เนี่ย สิ่งที่จะเสียไปแน่ๆเลยถ้าเกิดว่าเลือกที่จะไม่จดทะเบียน ก็คือ อันนี้นี่เรายกเว้นนะบางคนก็จดแล้ว แต่ว่าให้สามีขอเกษียณแทนอันนั้นไม่เกี่ยว ครับคนที่แบบยอมไม่จดแล้วก็ให้ต่างชาติได้เกษียณอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็เสียสิทธิ์ในการที่ว่าตัวเองอาจจะได้ไปอยู่ต่างประเทศ เพราะว่าใบทะเบียนสมรสเนี่ยเป็นใบเบิกทาง ครับถ้าเกิดต่างชาติเขาจดแต่เกษียณอย่างเดียวปุ๊บก็ทำแต่เกษียณอย่างเดียวปุ๊บก็ไม่ได้จดก็ไม่ได้มีโอกาส ครับแต่ก็ไม่เป็นไรถ้าไม่ซีเรียส แล้วก็เรื่องของ อะไรที่คู่สมรสจะได้ อะไรอย่างนี้ก็อาจจะเสียสิทธิ์ไป ก็แค่ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรวันนี้ก็เห็นตรงส่วนของคอมเมนต์ก็เลยคิดว่าจะศึกษาไปด้วยพร้อมๆกันกับการพูดวิดีโอตรงนี้เผื่อเพื่อนๆก็จะได้ เมนหลักก็คือ ถ้าคิดแค่ว่าจะเข้ามาฟรีวีซ่าแล้วมาดำเนินการให้จบทุกอย่างในไทยแล้วก็อยู่ต่อได้เลยภายในรวดเดียวเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเพราะทุกอย่างต้องมีการจองคิว ต้องมีความพร้อมเรื่องเอกสารก่อนมา ครับคนที่เคยมาให้เราจองคิวสถานทูตให้เนี่ยเขาก็ฟาวไปหลายรอบแล้วเพราะว่า จองผิดประเภทบ้างหมายถึงว่าเขาเข้าใจผิดว่าให้จองอันนี้แล้วก็ทำตามปุ๊บอ้าวไม่ใช่อันนี้ว่ะ แล้วก็ รอ นานบ้างไม่ทันบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมากันหลายรอบมาก
ก็ประเด็นของโพสต์เนี้ยมันอยู่ที่ว่า ส่วนใหญ่ที่มาถามเนี่ยที่มาโพสต์ถามเนี่ยเขาจะมาเหมือนมาตายเอาดาบหน้า คือหอบผ้าหอบของหอบทุกอย่างขายทุกสิ่งแล้วอย่างเงี้ยแล้วก็มาฟรีวีซ่าเสร็จปุ๊บแล้วก็มาดำน้ำกันเองเอ้าอันนู้นอันนี้ต้องออกจากประเทศไทยเหรอเอาเถอะถ้าเกิดว่าจะอยู่นานทำยังไงคือก่อนจะมาสมมุติว่าเวลาเราจะไปต่างประเทศอ่ะเราต้องศึกษาเราต้องเตรียมตัวขายบ้านขายรถขายทุกสิ่งเพื่อที่จะไปอยู่ต่างประเทศใช่ปะแต่ว่า
อืม อืม
ของไทยเนี่ยคืออาจจะขึ้นชื่อเรื่องความง่ายในการบอกต่อกันมาว่าทำอย่างนี้สิทำอย่างนี้สิ
อืม
ทีเนี้ยมันก็เลยเกิดปรากฏการณ์ที่ว่าขายบ้านขายรถขายทุกสิ่งแล้วก็มาฟรีวีซ่าแล้วก็มาแต่งงานแล้วก็
อืม
เปลี่ยนวีซ่าจากฟรีกลายเป็นคู่สมรสแล้วก็อยู่ต่อยาวๆนานๆได้เลยอันนี้คือในอดีต
อืม
คือปัจจุบันก็ทำได้แหละแต่ว่าประเด็นมันคือการที่ เปิดบัญชีที่ยากขึ้นมาฟรีวีซ่าเปิดบัญชีไม่ได้แล้วอย่างนี้นี่คือประเด็นหลัก
เออเออ
แล้วทีนี้ ก็ โพสต์เนี้ยมันเกิดจากการที่ความสงสัยว่าคนที่เขาจะคิดจะมาอยู่ไทยนานๆเนี่ย อ๋อไม่รู้อะไรมาก่อนเลยหรออาจจะรู้บ้างแหละแต่ว่าเหมือนถ้าเป็นเราอ่ะเราเปรียบเทียบอ่ะถ้าเป็นเราเราก็คงต้องรู้ก่อนถูกว่าแต่อันนี้คือเหมือนเขาไม่รู้อะไรเลยเสร็จปุ๊บแล้วก็มาตายเอาดาบหน้าเลยนี่อันนี้คือข้อแรกที่สงสัย
อืม
ข้อที่สองก็คือ คอมเมนต์บอกว่า ทางการอ่ะแนะนำให้ทำเกษียณจะง่ายกว่า ก็ถูกต้องแล้วไม่ได้ผิดเลย แต่ทีเนี้ยบางคน ก็จะไม่เข้าใจในมุมมองของคนที่เขาหนึ่งคือ อาจจะ เรื่องเงินใช่ไหมบอกว่าก็เขาก็แนะนำถูกแล้วนี่ใช่ถูกต้องเพียงแต่ว่าเรื่องเงินน่ะ800,000กับ400,000น่ะ
อืม
มันก็เยอะสำหรับใครบางคน ใช่ไหมหรือว่าถ้าบอกว่าโอ๊ยเมื่อไม่มี800,000ก็เป็นเงินบำนาญก็ได้นี่ถ้าไม่มีเงินก็ไม่ต้องมาอยู่ไทยอะไรประมาณนี้นี่คือแนวคิด
อืม
ของวีซ่าเกษียณว่าถ้าไม่มีเงินอะไรแค่เงินบำนาญ 65,000 ไม่มีก็ไม่ต้องมาอยู่อะไรประมาณนี้
อืม
มันก็ดูจะแบบ มันก็ถูกอะนะพี่ก็ไม่ได้จะอะไรหรอกมันก็ถูกแหละถ้าไม่มีเงินแล้วจะมาอยู่ไทยฟรีๆได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่มันก็จะมีอะไรที่แตกต่างมากไปกว่านั้นว่า ก็คนที่เขาดีๆเขารักคนเขารักภรรยาไทยจริงๆก็มีไงแต่คนที่มาแบบไม่ดีก็มีอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีวิธีการที่จะ แยกแยะได้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
อ่ะสุดท้ายนะสิ่งที่อ๊อฟคิดว่ามันควรจะเป็นซึ่งช่วงก่อนหน้านี้ก่อนที่มีปัญหาว่าเปิดบัญชียากบ้างโดนธนาคารบอกว่าจะต้องแช่เงินเอาไว้ต่อบ้างถ้าเกิดจะไปต่ออายุเนี่ยคือไอ้ช่วงก่อนหน้าช่วงเนี้ยเอาว่ามันก็สมดุลดีอยู่แล้วนะคือจริงๆอ่ะ ไอ้วีซ่าแต่งงานเนี่ยมันควรจะง่ายกว่าเกษียณ ไม่ควรจะมีอะไรมากก็คือไอ้เรื่องเปิดอะไรนะจดทะเบียนสมรสเนี่ยเอาว่าเป็นขั้นตอนตามคล้ายๆสากลอยู่แล้วที่จะต้องมีการเอาใบโสดมาอำเภอจะต้องมีการตรวจสอบแล้วก็ นัดจดทะเบียนอะไรก็โอเค โดยรวมยังคงง่ายกว่าของต่างประเทศเท่าที่เราเคยศึกษามา แต่ว่าทางการไทยเนี่ยเขาจะไม่ค่อยได้เปลี่ยนกฎระเบียบแต่เขาจะใช้วิธีสอดไส้ อย่างเช่นว่าธนาคารเนี่ยเปิดบัญชีเนี่ยมันไม่ใช่ของภาครัฐใช่ไหมฉะนั้นเขาก็จะไปแซะทางนั้นแทนบอกว่าให้เข้มงวดมากขึ้น ก็คือทางเบื้องหน้าจะไม่เปลี่ยน แต่ว่าจะไปแซะไส้ในซึ่งจริงๆควรจะมีถ้ามีทะเบียนสมรสแล้วเนี่ย คือไม่ต้องถึงขั้นมี Non-O หรอก ถ้ามีทะเบียนสมรสแล้วเนี่ยควรจะเปิดง่ายแล้ว ไม่ควรจะต้องแบบว่าให้มี Non-O ก่อนแล้วจะมี Non-O ก็อย่างที่อ๊อฟบอกอ่ะถ้าจะง่ายก็คือขอจากต่างประเทศเลยมีทะเบียนสมรสแล้วกลับไปทำ Non-O กลับเข้ามาอันนี้จะดีที่สุดแต่สำหรับคนที่กะจะมาตายเอาดาบหน้าเนี่ยฟรีวีซ่าแล้วจะทำเนี่ยถ้าเขาทำทะเบียนสมรสมาได้เนี่ยก็ควรจะให้เขาเปิดได้ ใช่ไหมอันนี้คือต่อให้มีทะเบียนสมรสก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยเกี่ยวนะ <laughs> คือควรจะเอื้อกับการจดทะเบียนมากกว่าเพราะว่าไทยตอนนี้ก็ไอ้นี่แล้ว ใกล้สังคมสูงอายุแล้วยัง จะมาเล่นแง่เรื่องนี้อีกแต่ว่าเกษียณน่ะควร ก็คำว่าเกษียณน่ะหนึ่งก็คือคุณแบบมา คุณก็ส่วนใหญ่จะต้องไม่เกี่ยวกับคนไทย ก็ตามชื่อเกษียณนะถูกไหม ก็มาถ้าเกี่ยวกับคนไทยคือคู่สมรสก็มาจด ง่ายกว่าถ้าเกิดว่าไม่เกี่ยวก็เป็นเกษียณก็คือคุณต้องมีเงินของคุณระดับหนึ่งแล้วก็เมื่อก่อนหน้านี้มีกฎว่าต้องซื้อประกันซึ่งออกว่ามันก็สมดุลดีอยู่แล้วนะเพราะว่าเกษียณคือมาแบบไม่ได้มีใครดูแลใช่ป่ะ ก็มีประกันอะไรก็สมดุลดีอยู่แล้วนะแต่หลังๆคือเลิกไปทำไมไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอาแต่เรื่องเกณฑ์การเงินอย่างเดียวเหมือนจะพยายามเอื้อในจุดนี้ครับก็ทำให้หลายคนก็ได้ประโยชน์นั่นแหละแต่แค่แบบว่ารู้สึกมันไม่สมดุลว่า คนมีทะเบียนสมรสอยู่แล้วแต่สุดท้ายเลี่ยงไปขอเกษียณเนี่ยก็แล้วไปคือปัญหาอยู่ที่การจดทะเบียน ถ้าเกิดว่าโผล่มาเป็นเกษียณตั้งแต่แรกแล้วถามว่าฝั่งคู่ชีวิตไทยเนี่ยที่สุดท้ายก็ไม่ได้จดเนี่ยเขาได้อะไร ได้อยู่ด้วยกันเฉยๆอะไรอย่างนี้หรออะไรเงี้ย ก็แค่นั้นแหละที่อ๊อฟสงสัยว่าควรจะเอื้อกับ แต่งงานมากกว่าสมรสมากกว่าเพื่อให้ได้มี <laughs> เขาเรียกอะไรนะคนยิ่งแก่ตัวลงใช่ไหมส่งเสริมให้ทางอ้อมให้มีการแบบมีประชากรรุ่นใหม่ เกิดขึ้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยแทนที่จะไปเน้นแต่เกษียณ
ไม่แต่ว่า ไอ้เรื่องมีประชากรรุ่นใหม่เนี่ยเขาก็มีทะเบียนสมรสกันแล้วไง
หมายถึงว่าคนที่ทำมาก่อนแล้วไงแต่ว่าหมายถึงพอช่วงนี้มันยากปุ๊บเดี๋ยวคนก็หันไปเกษียณกันมากขึ้น
เกษียณกันหมด <laughs> ไม่ยอมมาแต่งงานกับคนไทยเนี่ยเหรอ
ไม่ยอมแต่งแล้วเพราะว่าถ้าเกิดเขามีเงินของเขาอยู่แล้วเนี่ยเขาจะแต่งทำไม
ก็เขาอายุเยอะแล้วเขาจะไปมีลูกคนก็ยากแล้วไหมอ่ะจะมาหวังลูกจากคนเกษียณเหรอ
เราแค่งงก่อนหน้านี้เกษียณต้องมีเงื่อนไขประกันด้วยแต่ตอนนี้ไม่มีก็เลยงงว่าไอ้นี้ทำไมถึงทำให้ง่ายขึ้น
เพราะว่าเขาต้องการเงินฝากไง
ก็คือเอื้อกับธนาคาร
ก็แค่นั้นแหละนี่คือประเด็นหลักสำคัญเลยของการที่ทำให้วีซ่าเกษียณมันง่ายขึ้นคือเขาต้องการเงินให้มันมีหมุนเวียนมากขึ้นแค่นั้น
คือกลายเป็นว่า ไป มุมหนึ่งก็คือเอื้อเพื่อให้มีเงินเข้ามาให้ธนาคารหมุนอีกมุมหนึ่งก็คือบอกธนาคารให้ปิดกั้นด้วยกับคนที่จะเอาไปเพื่อจดทะเบียนสมไปเพื่อขอวีซ่าคู่สมรสเนี่ย <laughs> ก็งง
ก็เลยสรุปไงว่าถ้าขอวีซ่าเกษียณเนี่ยคือต้องมีเงินแล้วก็มีอายุ
อ๋ออีกมุมหนึ่งถ้าจะอ้างว่าขอ อายัดเงินต่อเหมือนข่าวช่วงเนี้ย ต่อวีซ่าแล้วแต่ว่าขออายัดเงินต่ออีก2 เดือนสำหรับกรณีคู่สมรสเนี่ย อายัดผิดคนไหม หมายถึงว่าก็เป็นคู่สมรสคนไทยอยู่แล้วอะแล้วจะคือจะถ้าอายัดก็คือเอาให้เท่าเทียมกันให้หมดเลย ถูกไหมจริงๆมันควรจะเป็นอย่างนี้ไอ้นี่คือเอามาอายัดคู่สมรสเพื่อ <laughs> อายัดก็อายัดแต่คนอื่นที่ไม่ใช่คู่สมรสดิ <laughs> ครับครับอันนี้เป็นแค่ความเห็นส่วนตัวนะมันจะเป็นยังไงเราก็ต้องเอาตามนั้นแหละ
คอมเมนต์บอกว่าใช่ค่ะประเด็นคือการเปิดบัญชีธนาคารเพราะธนาคารเปลี่ยนกฎมันก็จะมีปัญหาแสดงว่ามีเปลี่ยนกฎจริงๆเพราะว่ามีคอมเมนต์แบบนี้หลายคอมเมนต์แล้วด้วยเรื่องว่าจะมีปัญหาตอนเปลี่ยน Non-O ไปเป็นวีซ่าปี
นั่นแหละคือ เขาเรียกว่าเข้มงวดผิดคน
ผิดคนไปเข้มงวดกับจีนกับคนที่เขาเป็นสายเทาดีกว่าไหม
แล้วเราสงสัยนะตอน call center มันระบาดแรงๆเนี่ยนะคุณไม่เข้มงวดเลยนะแล้วตอนนี้มันเริ่มซาลงก็ไม่ได้บอกว่ามันไม่มีแล้วหรืออะไรนะเริ่มซาลงคุณเพิ่งมาเข้มงวดว่ะ แปลกไหม <laughs> เหมือนเอาหน้ายังไงไม่รู้นะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะแค่สงสัยเฉย ครับโอเคก็พอสมควรแล้วก็เพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันได้นะครับครับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ